สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนะคะ หรือ tomato sauce ค่ะ สปาเกตตี้ จะมาเริ่มทำกันตั้งแต่ ซอสมะเขือเทศเลยนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เราใช้มะเขือเทศของ บ้านเรานะคะ ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ ถ้าใครสะดวกที่จะซื้อเป็น มะเขือเทศกระป๋องก็ได้นะคะ แต่พอดีนะนุชจะใช้มะเขือเทศของบ้านเราค่ะ ถูกและทำง่ายด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศไปนะนุชใช้มะเขือเทศประมาณ กิโลครึ่งค่ะ เราต้มมะเขือเทศจนนิ่มแล้วนะคะ เราก็จะเอามา บีบเอาแต่เนื้อนะคะ เนื้อมะเขือเทศ แต่พอดีเสียดายเนื้อมะเขือเทศนะคะ นานุชก็จะเอามาปั่นเลยค่ะ เพื่อที่จะได้เนื้อมะเขือเทศเยอะๆนะคะ แล้วสำหรับคนที่ ใช้มะเขือเทศกระป๋องนะคะ ก็จะเอามาใส่กระชอนแล้วก็บีบเนื้อมันออกได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นที่บีบเนื้อเสร็จนะคะ บีบมีแต่น้ำ เราก็ จะเอาเนื้อมะเขือเทศมาปั่นนะคะ กับน้ำที่เราบีบไปเมื่อกี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าจะให้ ดีก็ปั่นไปเลยก็ได้นะคะ แต่เราก็ต้องปล่อยมะเขือเทศให้เย็นก่อนนะคะ ค่ะ เราก็จะได้มะเขือเทศที่เนื้อเนียนแล้วนะคะ สำหรับซอสถ้าเหลือเราสามารถเอาใส่ในตู้เย็นไว้ได้นะคะ เอาไว้ทำคราวหน้าค่ะ จากมะเขือเทศกิโลครึ่งเราก็จะได้แค่ประมาณ 800 กรัมได้นะคะ ค่ะ หลังจากเราทำซอสเสร็จ เราก็จะมา ผัด มะเขือเทศที่เราปั่นไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะมีกระเทียมสับค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่สับละเอียดนะคะ การที่เราใช้ น้ำมัน เราต้องใช้น้ำมันมะกอกเอ็กซ์ตร้านะคะ เพราะว่า Olive Oil Extra เราจะใช้สำหรับผัดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ที่เรา ปั่นมะเขือเทศไว้เมื่อกี้นะคะ ลองเอามาชั่งดู จากกิโลครึ่งเราก็จะได้อยู่ประมาณ ไม่ถึง 800 กรัมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตั้งกระทะนะคะ ใช้น้ำมัน Olive Oil Extra 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เรายังไม่เปิดไฟนะคะ เราจะเตรียมน้ำมันกับ กระเทียมสับก่อนค่ะ หลังจากนั้น เราก็จะใช้ไฟอ่อน ผัดกระเทียมจนเหลืองหอมค่อยๆผัดนะคะ เพราะว่า อาหารอิตาลีส่วนมากเขาจะใช้ น้ำมันกระเทียมค่ะ ไม่ใช่กระเทียมน้ำมันนะคะ น้ำมันกระเทียม น้ำมันจะต้องมีกลิ่นหอมของกระเทียมนะคะ ค่ะ เราก็จะเอาหอมหัวใหญ่ที่เราสับเมื่อกี้ไปผัดด้วยค่ะ ผัดจนหอมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เราก็จะเอา มะเขือเทศที่เราปั่นเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้คือขั้นตอนเราจะทำซอสค่ะ ค่ะ เราก็จะใช้ไฟเบานะคะ ใช้ไฟอ่อนมากค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป1ช้อนชานะคะ ระวังมือด้วยนะคะ ช่วงที่เขาเดือดเนี่ย มะเขือเทศอาจจะกระเด็นใส่มือเราได้นะคะ ร้อนมากเลยนะคะ เราก็จะใช้เวลา ผัด และใช้ไฟเบามากประมาณ 40 นาทีนะคะ จนเขาข้นมากเลยนะคะ เคี่ยวจนให้เขาเหลือนิดเดียวค่ะ ต่อไปเราก็จะทำสปาเกตตี้กันนะคะ เราจะใช้สปาเกตตี้ 30 กรัม 130 กรัมค่ะ ขอโทษค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ซอสมะเขือเทศแล้วนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ความเข้มข้น ค่ะ ปกติเนี่ยเราจะเอาไว้ในตู้เย็นประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ แต่พอดีนะนุชจะทานเลยค่ะ ก็เลยจะทำการที่เราเอาซอสมะเขือเทศที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเอาเข้าตู้เย็น จะทำให้เขามีรสชาติเข้มข้นขึ้นนะคะ ปกติ อาหารอิตาลีซอสมะเขือเทศเนี่ยเขาจะเอาเข้าตู้เย็นก่อนที่จะเอามาทำนะคะ ค่ะ เราก็จะต้มน้ำ เราจะใช้น้ำประมาณ 1.5 ลิตรนะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือไปประมาณ 1.3% หรือว่า 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะ ลวกเส้นสปาเกตตี้ อยู่ที่ เราต้องดูข้างซองก่อนนะคะ ว่าเขาเขียนว่าให้ใช้เวลา 8 นาที เราก็จะลบ ออก 1 นาทีนะคะ เพื่อที่เวลาเราผัดสปาเกตตี้ เราก็ จะบวกเข้าไปอีกประมาณ 1-2 นาทีนะคะ น้ำต้มสปาเกตตี้เราจะเอาไว้นะคะ เพื่อที่เราจะเอาใส่ในซอสมะเขือเทศตอนที่เขาข้นมากไปหรือว่า มันติดกันมากไปนะคะ ต่อไปเราก็จะตั้งกระทะใช้น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดกระเทียม เหมือนเดิมค่ะ เหมือนกับที่เราทำซอสเมื่อกี้นะคะ ใช้ไฟอ่อน ใส่น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับกับพริก แห้งอีก 1 เม็ดนะคะ เราจะค่อยๆผัด จนน้ำมันหอมนะคะ อย่าลืมนะคะ น้ำมันกระเทียมค่ะ ไม่ใช่กระเทียมน้ำมันนะคะ น้ำมันจะต้องหอมกระเทียม ค่ะ สังเกตดูจะออกเหลืองทองแล้วนะคะ เราก็จะตักพริกออก พริกเราจะเอาใส่ หน้าสปาเกตตี้ ตอนที่เราทำเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะ ค่ะ จะสไลด์เห็ดเล็กๆค่ะ สไลด์เห็ดบางๆเอาไปผัด ใส่เกลือเติมเกลือเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มีรสชาติค่ะ สำหรับวิธีการทำหรือสูตรอาหาร จะอยู่ใต้คลิปนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่ซอสที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ สำหรับซอสที่ทำเสร็จถ้าใครไม่รีบทานนะคะ ให้เอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนเลยค่ะ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ ถึงจะอร่อยมากเลยนะคะ รสชาติเขาจะ นัวและเข้มข้นค่ะ พอดีนะนุชรีบอยากทาน ก็เลยทำก่อนเลยค่ะ เราก็จะเปิดไฟปานกลางนะคะ ใช้ไฟปานกลางผัด เนี่ยค่ะ ซอสเขาจะข้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำต้มสปาเกตตี้ลงไปค่ะ น้ำต้มสปาเกตตี้อย่าทิ้งนะคะ เพราะว่าเราจะเอามาผสมตอนที่เขาข้นนะคะ ค่ะ ใส่ น้ำซุป ที่เราต้มสปาเกตตี้ไว้เมื่อกี้นะคะ ค่ะ อย่างเงี้ยถือว่ายังข้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำซุป ลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ ถ้า ใครชอบจะใส่ หมู หรือ เบคอน หรือ หมูสามชั้นนะคะ สไลด์บางๆนะคะ เอามาผัดเอาน้ำมันออกแล้วก็เอาใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าใครชอบกินแต่ผัก ทานผักก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ชีสนะคะ เวลาเราใส่ชีสเนี่ยค่ะ ชีสละลายแล้วเขาจะข้นอีกนะคะ เขาจะมีความข้น เราก็จะเติมน้ำต้มสปาเกตตี้ที่เราเก็บไว้เมื่อกี้นะคะ ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เนี่ยก็จะได้พอดีอย่างนี้นะคะ ให้เดือดเล็กน้อยค่ะ เราก็จะใส่ เส้นสปาเกตตี้ไปเลยนะคะ ตอนนี้เลยค่ะ ที่เรา บอกว่าใช้เวลา 7 นาที จริงๆเขาเขียนข้าง ถุง 8 นาที เราลบออกไป 1 นาทีเพื่อที่จะเอามาผัดตอนนี้ค่ะ ตอนสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ของเราก็ได้สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศแล้วนะคะ ค่ะ อย่าลืม เราจะเขียนสูตรไว้ตรงใต้คลิปนะคะ ลองทำดูนะคะสูตรนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ กดติดตาม Nanuch ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ